วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 พรุ่งนี้ยังมีการอบรมก่อนสอบนักธรรมชั้นโทชั้นเอกอีก1 วัน ส่วนผลสอบนักธรรมชั้นตรีออกมาแล้ว ของวัดท่าขนุนหลุดหายไป1 ราย ไม่แน่ใจว่าได้ไปสอบหรือเปล่า เพราะว่าถ้าสามเณรอลัดสอบผ่านนี้ พระไม่ผ่านก็สมควรตาย แต่บางทีในเรื่องของการสอบ ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับดวงเหมือนกัน อย่างด็อกเตอร์พระครูปรีชา สอบประโยค 4อ่านหนังสือไปตรงข้อสอบออกพอดีแต่อ่านได้ครึ่งเดียว ก็เป็นอันว่าตกนั่นแหละ จึงเป็นเรื่องที่บางทีเราก็ต้องเชื่อเหมือนกัน ว่าการสอบบางส่วนนั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่ากรรมเก่าด้วย แต่ถ้าหากว่าเรามีความสามารถสุดยอดจริงๆในเรื่องของบุญเก่ากรรมเก่าก็คงต้องหลีกทางให้ไปก่อน สำหรับช่วงนี้ญาติโยมก็แห่มาวัดท่าขนุนเพื่อปล้นน้ำมนต์ของแม่ชีชื่น คือจากการที่คุณสมชายกล้าหาญเล่าเรื่องน้ำมนต์เสาห้าให้ฟัง แล้วกระผมอัตมภาพก็เล่าต่อ ไม่นึกว่าจะทำให้เกิดกระแสอยากได้น้ำมนต์กันขนาดนั้น อย่างดีที่แม่ชีชื่นมีตุนเอาไว้บ้าง แต่ว่าในส่วนนี้ถ้าหากว่าญาติโยมมามากกว่านี้ก็น่าจะหมดเหมือนกัน ในเรื่องของวัตถุมงคลส่วนใหญ่แล้วก็คือถ้ามีประสบการณ์คนก็จะฮือฮาขึ้นมาหน่อยหนึ่ง คราวนี้ช่วงนี้ยังเกี่ยวข้องอยู่กับการทอดกฐินสามัคคี ปีนี้ทางวัดที่แจ้งยอดมาอย่างเช่นว่าวัดโคสิตารามหลวงพ่อกวย ได้20 ล้านเศษ ทางวัดพุทธพรหมยานพิชารามได้102 ล้านเศษ ฟังดูแล้วรู้สึกทั้งดีใจ แล้วในขณะเดียวกันก็รู้สึกสังเวชใจอยู่เหมือนกัน คำว่าดีใจก็คือญาติโยมยังคงมั่นคงอยู่ในเรื่องของบุญของทานเป็นปกติ เราต้องไม่ลืมว่าผลทานนั้นจะส่งผลให้มีโภคสมบัติที่สมบูรณ์ในโอกาสข้างหน้า ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือพี่น้องมอญพม่าของเรา สถานการณ์ของพระพุทธศาสนาจะต่ำเตี้ยเรี่ยดินย่ำแย่ขนาดไหนพี่น้องมอญพม่าไม่สนใจ เนื่องเพราะเขารู้ดีว่าสิ่งที่ผิดพลาดนั้นเป็นเรื่องของตัวบุคคล แต่ว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของจริงของแท้ใครปฏิบัติตามย่อมได้ผลแน่นอน พี่น้องมอญพม่าจึงยังคงตั้งหน้าตั้งตาสร้างบุญกุศลส่วนตัวโดยไม่ได้สนใจกระแสโซเชียลแต่ประการใด เป็นเรื่องที่คนไทยเราควรที่จะละอายใจมากที่สุด เนื่องเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นประเทศพระพุทธศาสนามีความเจริญมากกว่าพี่น้องมอญพม่าเป็นแสนเป็นล้านต้องมาพึ่งพาอาศัย แต่ในด้านการมีศาสนาอยู่ในหัวใจเทียบไม่ติดฝุ่นของพี่น้องมอญพม่าเขาเลย เพราะท่านบิณฑบาตก็จะเห็นอยู่ว่าเขาใส่บาตรกันสม่ำเสมอทุกวันลูกเล็กเด็กแดงพามาใส่บาตรกันหมด แต่คนไทยใส่บาตรวันเกิดปีละครั้ง แล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ว่าปีหนึ่งทำครั้งเดียวมันดันจำได้อีกต่างหาก ถ้าเป็นกระผมอัตมาภาพปีหนึ่งทำครั้งเดียวกูลืมแน่นอน คราวนี้ที่มาพูดถึงตรงนี้ก็เพราะว่าบุญกฐิน ของวัดโคสิตาราม คนแห่กันไปทำบุญพระหลวงพ่อกวยช่วยลูกศิษย์ในทุกด้าน ไม่ว่าคนดีคนชั่วถ้าเคารพนับถือท่านท่านช่วยเขาหมด นั่นคือรูปแบบของพระโพธิสัตว์อย่างชัดเจน ในเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้คนก็เลยแห่กันไปบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อท่านจนกระทั่งถึงเวลาได้รับผลแล้ว ก็มาตอบแทนด้วยการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับวัดวาอารามของหลวงพ่อท่าน ทำให้ยอดกฐินสามัคคีพุ่งไปที่20 ล้านเศษ ส่วนของวัดพุทธพรหมยานนั้นเพราะว่าจุดสำคัญเลย ท่านอาจารย์เอกลักษณ์ท่านเป็นหมอดู ในเมื่อดูแม่นถึงเวลาแล้วทำประโยชน์ให้ญาติโยมได้เขาก็แห่กันไปร่วมบุญด้วย คราวนี้ทุกท่านเห็นหรือยังว่ากระผมอาตมาภาพสลดใจในเรื่องอะไร ก็คือกำลังใจของพุทธศาสนิกชนของเราต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆเข้าวัดวาอารามไม่ได้มีจุดมุ่งหมายสูงสุดในการหลุดพ้น ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายปานกลางในการระงับกิเลส แต่มีจุดมุ่งหมายก็คืออะไรที่ร้องขอหรือได้ประโยชน์กูจะเอา ในเมื่อเป็นเช่นนั้นบุคคลที่สามารถตอบสนองตรงส่วนนี้ได้จึงกลายเป็นสถานที่เหมือนตำบลกระสุนตก ก็คือคนแห่กันไปทำบุญด้วย คราวนี้ก็อยู่ในจุดที่ว่าถึงเวลาแล้วจะพาให้วัดนั้นๆกลายเป็นเป้าของทางการตรวจสอบด้วย จึงเป็นเรื่องที่พระภิกษุสงฆ์ของเราต้องระมัดระวังตัวเป็นอย่างสูง ลาภยศสรรเสริญสุขที่เกิดขึ้น ถ้าถึงเวลาเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์ตามมาเราจะต้องตั้งท่ารับให้ทันด้วย เนื่องเพราะว่ากระแสสังคมในปัจจุบันนี้สามารถพลิกดินเป็นฟ้าก็ได้ พลิกจากฟ้ากลายเป็นเหวก็ได้ เพราะว่าพุทธศาสนิกชนหรือคนไทยของเราไม่คำนึงถึงสถานการณ์ใหญ่ ไม่สนใจว่าประเทศชาติจะพังบรรลัยลงไปเพราะการกระทำของเรา ไม่สนใจว่าพระพุทธศาสนาจะวอดวายลงไปเพราะการกระทำของเรา กูเอาสะใจอย่างเดียว ในเมื่อเป็นเช่นนั้นถ้าพลาดขึ้นมาก็โดนกระทืบจมดินเมื่อนั้น ว่าเราจึงต้องระมัดระวังแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างเสริมกำลังใจของตนให้มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่อย่างนั้นพอส่วนของลาภยศสรรเสริญสุขเข้ามาถึงเราก็จะหวั่นไหว พอส่วนของการเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เข้ามาบางคนก็ซึมเศร้าบางคนถึงขนาดฆ่าตัวตาย เหตุก็แค่ว่าไม่เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นธรรมดาของโลก บาลีท่านใช้คำว่าโลกธรรม ธรรมดาของโลกเป็นเช่นนั้น คนเราไม่ได้สร้างความดีมาโดยตลอดและไม่ได้สร้างความชั่วมาโดยตลอด โดยเฉพาะพวกเราดีก็ไม่ทั่วชั่วก็ไม่สุด ถึงเวลาผลดีตอบแทนเราไปรื่นเริงบันเทิงใจ พอผลชั่วเข้ามาเมื่อไหร่ก็กลายเป็นซึมเศร้า เครียด ทุกข์จมอยู่กับมัน ถ้าลักษณะอย่างนั้นกำลังใจของเราที่ขึ้นง่ายลงง่าย นอกจากสร้างความทุกข์ให้แก่ตนเองแล้ว ยังพาให้คนรอบข้างพลอยได้รับผลกระทบไปด้วย กับผมอาตมาภาพเคยกล่าวมาหลายครั้งแล้วว่าสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรก็ตาม ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือเรารักษากำลังใจไว้ได้หรือไม่ การรักษากำลังใจของเราเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับบารมีที่แต่ละท่านสั่งสมมาด้วย คนที่สร้างสมบารมีไว้เร็วก็รู้จักเข็ด รู้จักกลัว รู้จักหลีกหนีสลัดทิ้งเอาตัวรอดให้ได้ คนที่ยังไม่รู้จักเข็ด ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้จักหนี ก็ทนทุกข์ทรมานกันต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรเราและบอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้